สวัสดีค่ะเจอเจอกับโรเซ่เหมือนเดิมเหมือนเคยที่ช่องโรเซ่สล็อตนะคะเร็วนี้โรเซ่มากับเกม Dragon Hatch ค่ะทุกคนค่ะจะบอกว่าไม่ได้เล่นเกมนี้นานมากแบบมากๆจริงๆทุกคน เราหายกันไปนานมากกับเกมนี้เพราะมันมีช่วงหนึ่งที่โรเซ่เล่นบ่อยเกินแล้วกลัวทุกคนจะเบื่อนะคะ ยังไงวันนี้กลับมาซ้ำหน่อยละกันเนาะ ซ้ำแบบไม่ธรรมดานะซ้ำแบบพันห้าเออแกเอาดิคุณพันน่ะ จัดไปจ้า พันขนาดนี้ออกสตาร์ทห้าบาทสิครับจะไปเหลืออะไรจะมาแบบ แบบโอ้โหออกสตาร์ทเล็กๆน้อยๆไม่ได้ ไปครับ โอ้โห เออเออเอาดี ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะวันนี้ <laughs> คำเตือนเหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับน้องๆหนูๆท่านใดที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะคะหรือว่าท่านใดที่ประสบปัญหาทางการเงินเนี่ยไม่ควรเล่นตามโรเซ่นะดูโรเซ่เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ลูกมังกรเข้ามาเลยนะช็อตแรกเอ้าวายสี่โอ้ยห้าเลยเหรอ โอ้โห ล่อวายมาขนาดนี้โคตรสวยเอาดิ เฮ้ยเอาแล้วตาแดงๆไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆเฮ้ยเอาแม่มังกรตื่นด้วยเหรอ น่ากลัวมากนะน่ากลัวมากนะเปิดเกมมาเข้าแบบนี้เลยเหรอ จริงปะเนี่ยแม่ยังไม่แตกเลย จริงปะเนี่ย โอ้โห แก แม่เพิ่งตื่นเมื่อกี้ อะไรกันครับเนี่ย คืออะไรอ่ะแบบนี้ไม่เรียกว่าแม่มังกรตื่นแล้วนะนี่แบบเรียกว่าแม่ละเมออ่ะ <laughs> โห คุณแม่ขา แบบนี้แถวบ้านหนูเรียกว่าละเมอนะคะ ไม่ได้เรียกว่าตื่นเนาะ โอ้ย เอาไว้สวยๆซะหน่อยละกัน เราเปิดเทอร์โบหรือยังนะเปิดสักนิดนึงแล้วกันเนาะทุกคนน้องอาจจะหมุนช้าไปหน่อย อะไรกันครับเนี่ยน้องจะเข้าแค่ช่วงแรกเหรอ ไม่น่ารักเหรอครับ เดี๋ยวหมดเก้าหมุนแปดหมุนนี้เราปรับเบ็ดขึ้นนะคะเป็นแบบ สิบบาทก็ได้ได้อยู่ เฮ้ยเฮ้ยมันหมดเร็วจังเลยวะ มา ลองสิบหมุนหน่อยดีกว่าเนาะ <laughs> เราต้องลองให้ครบอะ พอเปิดเทอร์โบแล้วมันดูแบบแปลกๆปิดไปดีกว่าเนาะเออเออเออมันไม่มีจังหวะหมุนไงตอนที่เราเปิดเทอร์โบอะทุกคน เฮ้ย ทุกคนน้องนิ่งไปแล้วอะทำไมเกิดแบบนี้ขึ้น คืออะไรวะ มังกรไม่รักเราแล้วหรอหรือยังไงเอ่ย โอ้โห จริงปะเนี่ยแกมันโหดร้ายมากเอาจริง แกก็น้องไม่แตกเลยของจริงน้องนิ่งไปแล้วจังหวะนี้ เงียบนะเงียบนะคะจังหวะเนี้ย <laughs> คือไม่ได้กลับมานานน้องทำแบบนี้หรอ ไม่น่ารักเลยอ่ะ ดูสิน้องเขียวจะเข้าหรือเปล่า ลูกมังกรจะแตกมะวันเนี้ย แต่วายเข้าช็อตแรกก็คือแบบใจชื้นมากเลยนะทุกคน คิดว่าแบบเขาจะไหลสวยๆเรื่อยๆซะอีก เออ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 เริ่มมานะแต่ว่าไม่ได้เยอะมากทุกคน เออเออเอาดิเจอช็อตนี้เออ โอ้โหนึกว่าจะล้างแผงโถทุกคนมาทำให้เราแบบดีใจเล่นแล้วก็จากไป ยังไงดอกนี้ โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ ลูกแตกมาเลย ลูกมังกรโดดออกจากไข่มาแล้วอะ <laughs> แต่ว่ายังไม่ได้แตกก้อนโตๆนะทุกคน น้องมาก้อนเล็กๆตลอดเลยอะ เออเอาดี โอ้โหแม่ตื่นจนได้ เอามาลุ้นกันวันนี้แม่จะตื่นกี่รอบ เออ เอาให้สะใจไปเลยดิ แบบตื่นครั้งที่แล้วคือไม่สะใจเลยทุกคนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เออนี่น้องเขียวมาจนได้ นี่แหละโอ้โห เสียดายทุกคนมันนิ่งเกินไปเปล่า แค่เนี้ย บ้าบอ แกก้องแค่นี้จริงหรอ สองร้อยยี่สิบแปดบาทโอ้โห อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย นั่งอยู่ไม่สุขแล้วนะเอาจริง นั่งอยู่ไม่สุขแล้วดอกเนี้ย เออ โอ้ย อยากได้แบบช็อตแบบหวานเจี๊ยบอะทุกคน อืม ถล่มทีนึกว่าแตกเยอะไม่นะจ๊ะ <laughs> ทีละสิบบาท ดอกนี้ยังไงโอ้โห ให้เราอุตส่าห์ลุ้นอะ แม่แบบลืมตาเหมือนแม่จะตื่นอีกอะ คุณแม่ค่ะคุณแม่มังกร โอ้โหเราไม่เห็นตาแดงนานแค่ไหนแล้วตั้งแต่เปิดเกมอ้าวแม่ตื่นอีกรอบนึงเอาให้จบแม่จ๋าเอาให้สุดไปเลย แม่สามรอบแล้วนะแล้วดูแต่ละรอบสิเป็นงงทำไมแม่ตื่นแค่นั้นไม่เข้าใจมาค่ะคุณแม่น้องฟ้าให้มันแตกๆจบๆเออ ยี่สิบบาท แกดูแต่ละดอกที่แตกสิ น่ารักน่าเอ็นดูไม่ไหว มาโลกขอโลกมังกรหน่อยได้ไหม โอ้โหได้จริงแต่ได้สองบาท โอ้โห อยากจะร้อง แม่เอาจริงเหรอ โอ้ย ได้แต่เฮ้อเนาะเราอุตส่าห์คิดถึงแม่นะแบบบวกก็จริงแต่มันแบบ ขออีกนิดได้ไหมอ่ะ จริงๆมันน่าเหมือนแบบ เหมือนจะได้อีกอะ แต่มันไม่ได้เฮ้ย ขอเบ็ดยี่สิบสักนิดสิให้มันจบๆไปทุกคน สิบหมุนดีไหมแล้วพอเนาะ น่าปวดหัวจริง อะไรวะ คือ ตอนแรกคือเห็นแม่ตื่นคือแบบใจมันแบบว้าวุ่นแล้วนะ <laughs> เริ่มว้าวุ่นแล้วนะว่าแบบเอ้ยเอาแล้วอะไรอย่างงี้ เออ สักที ถล่มมาเลยลูก แกเอ้ยมันแตกทีละแบบดูดิไม่ถึงบาทอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ทั้งก้อนแปดบาท แม่ลืมตาอีกแล้วอ่ะ แม่ตื่นแน่ดอกเนี้ย เฮ้ยเห็นไหมฉันบอกแล้วว่าแม่ตื่นแน่ เอาดิ แม่ล่อกี่ดอกแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เออโอ้โหอยากเห็นแบบนี้มากแต่ว่าไม่มาตอนแรกวะ เอาดิ เฮ้ย โอ้โห อือหือ โอเค เราทำใจแล้วแม่น่าจะมาประมาณนี้แหละเนาะ แม่น่าจะมาประมาณนี้นะคะน่าจะไม่ได้มากกว่านี้แล้วแหละ <laughs> โอเคไว้แค่นี้ดีกว่าทุกคนดูวันนี้เป็นแบบเป็นงงจับจุดแม่ไม่อยู่ไม่รู้ว่าแม่จะไปทางไหนนะคะวันนี้ <laughs> โอเคใครชื่นชอบคลิปนี้ของโรเซ่ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe โรเซ่ด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะวันนี้โรเซ่ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจ้า